สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ คุณครูนะคะ เช่นเดิมนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องอะไรไปใครจำได้บ้างนะคะ มีใครจำได้ไหม เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องศึกสายเลือดนะคะ ซึ่งเนื้อหาของเรื่องนี้ เป็นการเล่าเรื่องรามเกียรติ์ใช่ไหมคะ ตอนศึกไมยราพนะคะ บางคนบอกว่าคุณครูหนูลืมนะคะ ลืมเนื้อหาไปแล้วคุณครูช่วยทบทวนให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนเนื้อเรื่องนะคะ จากเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนฟังว่า เรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพเนี่ย มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ มาเขาบอกว่า ศึกสายเลือดนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะคะ ตอนศึกไมยราพนะคะ เนื้อเรื่องของเขาคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่า จดหมายที่ชาลีเขียนถึงผมแกะใช่ไหมคะ เขามีความคิดอยากสร้างเกมคอมพิวเตอร์ ที่มีตัวละครในวรรณคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยสังสินสมุทรสุดสาครทศกัณฐ์พญาครุฑแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังครั้งนี้เนี่ยยอดและเกรียงไกรนะคะ ได้เล่าเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ตอนศึกไมยราพนะคะ ให้กับ บรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังกันนะคะ โดยเนื้อเรื่องนี้ มีเรื่องราวดังต่อไปนี้นะคะ รามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพเขาบอกว่า ไมยราพเป็นพญายักษ์นะคะ ที่ไปช่วยทศกัณฐ์รบกับพระรามพระลักษณ์นะคะ พระรามรู้ล่วงหน้าว่าไมยราพเนี่ยจะมาจับตัวไปที่เมืองบาดาลนะคะ หนุมานก็เลยเนรมิตร่างกายให้ใหญ่เท่าเขาจักรวาลนะคะ แล้วก็อมพระพลาที่ประทับของพระรามไว้นะคะ ไมยราพเนี่ยใช้อุบายหลอกทหารวานรนะคะ แล้วก็ใช้ยาเนี่ยเป่าสะกดนะคะ ให้ทหารของพระรามเนี่ยหลับไหลนะคะ จากนั้นก็อุ้มพระรามออกจากปากหนุมานนะคะ พาไปขังไว้ที่เมืองบาดาลนะคะ หนุมานพอรู้ข่าวว่าพระรามถูกลักพาตัวไปนะคะ หนุมานก็เลยตามไปช่วยพระรามถึงเมืองบาดาลเลย โดยต้องฝ่าด่านอันตรายมากมายนะคะ จนได้ไปพบกับมัจฉานุนะคะ ซึ่งมัจฉานุเนี่ยทำหน้าที่เป็นยามรักษาด่านชั้นในนะคะ หนุมานแปลกใจที่เห็นมัจฉานุเนี่ยตัวเป็นลิงแต่มีหางเป็นปลานะคะ ทั้งสองต่อสู้กัน แต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะใครได้นะคะ หนุมานเนี่ยจึงถามชื่อพระบิดามารดามัจฉานุนะคะ มัจฉานุเนี่ยสังเกตเห็นว่า หนุมานอ่ะทำไมมีรูปร่างลักษณะตรงตามบิดามารดานะคะอีกทั้งความสามารถ มีความสามารถที่จะฝ่าด่านมาจนถึงชั้นในได้ มัจฉานุจึงเล่าเรื่องของตนนะคะ โดยเล่าว่าตนเนี่ยมีแม่ชื่อนางสุพรรณมัจฉานะคะพ่อชื่อหนุมานซึ่งเป็นทหารของพระราม มายาลาภเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงดูตนนะคะเอาไว้เป็นบุตรบุญธรรมนะคะหนุมานก็เลยแสดงตนว่าตนเนี่ย เป็นบิดาของมัจฉานุนะและตนก็ยังหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ด้วยเพื่อพิสูจน์นะคะว่าตนเนี่ยเป็นพ่อของ มัจฉานุจริงๆนะคะมัจฉานุเนี่ยจึงเชื่อว่าเป็นจริงนะคะแต่ว่าไม่กล้าบอกทางไปที่ซ่อนของพระรามเพราะกลัวว่าจะเป็นการเนรคุณนะคะต่อบิดาบุญธรรมนะคะจึงบอกใบ้เป็นปริศนาแก่หนุมานนะคะหลังจากนั้นหนุมานก็พบกับนางพิลากวนนะคะซึ่งกำลังโศกเศร้า เพราะว่าวัยวิกเนี่ยลูกชายถูกมายาลาภจับตัวไปนะคะแล้วก็กำลังจะฆ่าให้ตายด้วยนะคะหนุมานรับปากพิลากวนนะคะว่าจะช่วยวัยวิกนะคะแต่ทางเข้าไปยังที่ขังพระรามนั้นน่ะ ต้องผ่านกำแพงยักษ์นะคะและจักรกรดซึ่งแม้แต่แมลงวันก็ไม่สามารถบินผ่านได้นะคะหนุมานก็เลยแปลงร่างเป็นใยบัวติดที่สบายนางพิลากวนนะคะสามารถเข้าไปถึงที่คุมขังนะคะแล้วก็ช่วยพระรามเนี่ยออกจากเมืองยักษ์พามาไว้ที่เขาสุรการนะคะแล้วย้อนกลับไปนะคะเมืองบาดาลเพื่อที่จะฆ่ามายราบนะคะ หนุมานและมายราบเนี่ย ก็ต่อสู้กันเหมือนเดิมไม่มีใครสามารถเอาชนะกันได้นะคะมายราบจึงออกอุบายให้ต่อสู้กันโดยใช้ตาลสามต้นนะคะใช้ตาลสามต้นเนี่ยมาพันกันเป็นกระบองนะคะแล้วก็ผัดกันนอน ให้ตีคนละ3ทีนะคะอีกคนนึงนอนล่าไปเลยนะคะแล้วก็ ใช้ต้นตาลที่พันกันเนี่ยตีนะคะคนละ3ทีผัดกันเช่นนี้นะคะมายาราชเนี่ยขอเป็นฝ่ายตีก่อน แต่หนุมาน แม้จะเสียชีวิตนะคะตีก่อนแต่เมื่อหนุมานแม้จะเสียชีวิตเมื่อลมพัดมาก็สามารถฟื้นคืนชีวิตได้ นะคะมายาราชเนี่ยตีหนุมานนะคะจนเสียชีวิตแต่ว่าเมื่อลมพัดมาปุ๊บเนี่ยหนุมานก็สามารถฟื้นคืนชีวิตได้นะคะเพราะว่าหนุมานเนี่ยเป็นลูกของพระพายนะคะครั้นหนุมานเป็นฝ่ายตีบ้าง ไมยราพก็สามารถฟื้นคืนชีวิตได้เช่นกันนะคะหนุมานก็เลยถามนางพิลากวนว่ามายราพอ่ะ ทำไมถึงฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะคะนางพิลากวนก็บอกว่า ไมยราพอ่ะมันถอดหัวใจอ่ะของมันอ่ะใส่ไว้ที่แมลงภู่นะคะแล้วก็ซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏ นะคะซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏหนุมานก็เลยแปลงร่างเป็นพระพรหมนะคะมีสี่หน้าแปดมือเท้าซ้ายเหยียบอกไมยราพไว้นะคะ เท้าขวาก้าวไปยังเขาตรีกูฏ มือหนึ่งเนี่ยก็ง้างที่ยอดเขา มือหนึ่งก็จับตัวแมลงภู่หัวใจของไมยราพแล้วก็ขยี้จนละเอียดนะคะพร้อมกับตัดหัวไมยราพด้วยนะคะหลังจากนั้นไมยราพก็เสียชีวิตนะคะหนุมานก็เลยพาพระรามกลับถึงพระพลาอย่างปลอดภัยนะคะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่เราเรียนไปนะคะเมื่อ2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะหลังจากที่เราเรียนไปนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ตัวละคร จากเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะว่าตัวละครแต่ละตัวมีลักษณะอย่างไรลักษณะเด่นของตัวละครตัวนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนนะคะเปิดหนังสือประกอบการเรียน ครั้งนี้นะคะโดยให้นักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะหน้า151ถึง152นะคะ เนื้อเรื่องนี้เกี่ยวกับอ่านเสริมเพิ่มความรู้นะคะลักษณะตัวละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะในวันนี้เราจะมา วิเคราะห์ตัวละคร เฉพาะแค่4ตัวก่อนนะคะเราจะเลือกตัวเด่นๆของเรื่องนะคะก็คือหนุมานสุพรรณมัจฉา มัจฉานุแล้วก็ไมยราพนะคะ4ตัวนี้ก่อนนะคะโดยนักเรียนสามารถเปิดหนังสือ แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมกับคุณครูก็ได้หรือถ้าใครไม่มีหนังสือนะคะก็ไม่เป็นไรสามารถดูได้นะคะจากวิดีโอนี้นะคะแล้วก็สามารถฟังจากเสียงที่คุณครูอธิบายคุณครูสอนได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวแรกเลย อันนี้ตัวหลักของเรื่องเลยนะคะหนุมาน นะคะเขาบอกว่าเจ้าหนุมานเนี่ยเป็นลิงเผือก ที่มีสีผิวเนี่ยขาวผ่องเลยปากนี่จะอ้านะคะไม่มีมงกุฎสวมเหมือนตัวละครตัวอื่นเขาหรอกนะคะซึ่งเจ้าหนุมานเนี่ย เกิดจากนะคะเกิดจากกำลังของพระอิศวรและเทพอาวุธนะคะที่พระอิศวรเนี่ยให้พระพายนำไปซัดใส่ท้องของนางสวาหะ นะคะซัดใส่ท้องของนางสวาหะ หนุมานเนี่ย มีของวิเศษติดตัวมาแต่กำเนิดด้วยนะคะ ของติดตัวของหนุมานที่มีมาแต่กำเนิดก็คือกุณฑลขนเพชรและเขี้ยวแก้วนะคะแล้วที่กลางเพดานปากของหนุมานเนี่ยเพดานนะคะเพดานก็คือส่วนด้านบนด้านในนะคะของปากเรานะคะ สามารถแผงฤทธิ์ให้มี8มือ4หน้าและยังสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้อีกด้วย นะคะเจ้าหนุมานเนี่ยถือว่าเป็นลิงที่มีฤทธิ์มากนะคะอีกทั้งมีความเฉลียวฉลาดนะคะเมื่อเสร็จจากศึกกรุงลงกาก็ได้บรรดาศักดิ์นะคะเป็นพระยาอนุชิตจักริดพิพัฒน์พงษานะคะแล้วก็ได้ครองกรุงอโยธยาครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งตามที่พระรามเนี่ยได้สัญญาไว้นะคะแต่ว่า ไม่อาจนั่งบัลลังก์ได้นะคะก็เลยไปครองเมืองนพบุรีที่สร้างขึ้นใหม่แทนนะคะอันนี้ก็เป็นตัวละครตัวแรกนะคะคือหนุมานนะคะ ต่อมาตัวละครตัวที่สองนะคะนางสุพรรณมัจฉา นางสุพรรณมัจฉานะคะ เขาบอกว่า นางสุพรรณมัจฉาเนี่ยเป็นธิดา นะคะเป็นธิดาของทศกัณฐ์นะคะธิดาคือลูกสาวของ ทศกัณฐ์นะคะเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางปลา นะคะนางปลาซึ่ง นางปลาเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะทศกัณฐ์เนี่ย แปลงกายตัวเองอ่ะให้เป็นปลาเหมือนกับนางปลาเลยนะคะแล้วก็ลงไปสมสู่กันนะคะจนกำเนิดธิดาขึ้นก็คือนางสุพรรณมัจฉานะคะนางสุพรรณมัจฉาเนี่ย เขาบอกว่ามีรูปโฉมที่งดงามมีผิวกายเนี่ยเป็นสีทองนะคะสังเกตเนาะนางสุพรรณมัจฉาท่อนบนเนี่ยจะเป็นเหมือนมนุษย์เลยนะคะมีการสวมชฎาด้วยนะคะส่วนท่อนล่างเหมือนอะไรคะ ก็คือมีรูปร่างลักษณะหางเหมือนปลานะคะมาตัวละครตัวที่สามบ้าง เจ้ามัจฉานุ มัจฉานุนะคะเขาบอกว่า เจ้ามัจฉานุเนี่ย เป็นลูกของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา นะคะเนื่องจากเป็นลูกของหนุมานก็เลยมีร่างกายเป็นลิงเหมือนกับหนุมานเลยแล้วก็มีหางเป็นปลาเช่นเดียวกับนางสุพรรณมัจฉานะคะ นางสุพรรณมัจฉาเนี่ยได้คลอดมัจฉานุด้วยการสำรอกนะคะสำรอกออกมานะคะ แต่ว่าเกรงว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าเป็นลูกของตนกับหนุมานกลัวว่าพ่อของตนน่ะจะรู้นะคะ นางสุพรรณมัจฉากลัวว่าทศกัณฐ์ก็คือซึ่งเป็นพ่อเนี่ยจะรู้ว่า มัจฉานุเนี่ยเป็นลูกของตนกับเจ้าหนุมานก็เลยนำมัจฉานุเนี่ยไปทิ้งไว้ที่หาดริมทะเลนะคะไปทิ้งไว้ที่หาดริมทะเลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมายาลาภผ่านมาพอดีเลย นะคะมายาลาภซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลผ่านมาพอดีนะคะมาพบเข้าก็เลยเก็บไปเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรมนะคะหรือลูกเลี้ยงนะคะลูกบุญธรรมนั่นเองนะคะตัวละครตัวสุดท้ายมาไมยราบนะคะตัวละครตัวสุดท้ายของเราวันนี้คือ ไมยราบเขาบอกว่า เจ้ามายราบเนี่ย เป็นโอรสท้าวมหายมยักษ์นะคะท้าวมหายมยักษ์ ซึ่งเป็นกษัตริย์เมืองบาดาลองค์ที่สองเป็นกษัตริย์เมืองบาดาลองค์ที่สองนะคะ และนางจันทรประภาสี มีพี่สาวหนึ่งคนนะคะก็คือนางพิรากวน ภายหลังเนี่ยเมื่อท้าวมหายมยักษ์สิ้นพระชน มายราบก็เลยได้ครองเมืองบาดาลสืบแทนเป็นกษัตริย์แห่งเมืองบาดาลองค์ที่สาม นะคะซึ่งก่อนตายเนี่ยมหายมยักษ์ได้สั่งเสียว่า มายราบอย่าไปยุ่งกับทศกัณฐ์ผู้ที่มีศักดิ์เป็นลุงนะ เพราะเจ้าทศกัณฐ์เนี่ย จะเป็นภัยต่อเมืองบาดาลเรานะคะต่อมามายราบได้ไปเรียนวิชากับพระฤาษีสุเมธนะคะที่เชิงป่าหิมพานต์ จนมีวิชาเก่งกล้านะคะรวมทั้ง ยังสามารถถอดหัวใจได้นะคะแล้วก็เลยถอดหัวใจไว้ในแมลงภู่นะคะแล้วก็นำไปซ่อนไว้ที่ยอดเขาตรีกูนะคะ มายาลาบสังเกตนะคะจะมี1พัก1พักก็คือ1หน้า2กรก็คือ2มือร่างกายจะเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็มีกระบองและกล้องยาสะกดเป็นอาวุธนะคะจบไปแล้วกับตัวละครทั้ง4ตัวหลักๆนะคะต่อมาสิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนไปทำนะคะเพื่อทบทวนความรู้ที่เรียนมานะคะไม่ยากนะคะขอแค่ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะตัวที่นักเรียนชอบที่สุดนะคะอาจจะเป็นตัวละครนอกเหนือจาก4ตัวที่คุณครูยกตัวอย่างมาในวันนี้ก็ได้นะคะให้นักเรียนเลือกมาตัวใดตัวหนึ่งที่นักเรียนชอบนะคะพร้อมกับบอกเหตุผลว่าทำไมนักเรียนถึงชอบตัวละครตัวนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนวาดภาพประกอบนะคะซึ่งแบบฝึกหัดชิ้นนี้เนี่ย ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะไม่ต้องเว้นบรรทัดนะคะ งานวันนี้ก็ไม่ยากนะคะสำหรับ การจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะก็ คุณครูก็ขอจบการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ไว้ก่อนนะคะหวังว่า นักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะถ้าใครยังจำไม่ได้ แต่แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกน่าสนใจนะคะน่าติดตามสามารถเปิดคลิปวิดีโอย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเรามาดูกันว่าคุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องใดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ